สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวพวกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง การพักเทรดอย่างมีกลยุทธ์นั้นเป็นยังไงครับ มันมี 3 ระดับด้วยกันนะครับ ได้ไอเดียมาจากอีบุ๊กเล่มใหม่ล่าสุดผมนะครับ ชื่อว่าเคล็ดลึก Position Size ปั้นพอร์ตเล็กให้เติบใหญ่อย่างยั่งยืนนะฮะ เป็นอีบุ๊กเล่มเล็กครับ แต่ผมมั่นใจว่าอัดแน่นด้วยข้อมูลและแนวทางครับ ผมชอบนะ ชอบเขียนอะไรที่มันเล็กๆ ที่มันจำนวนหน้าไม่เยอะครับ น่าจะเหมาะกับคนยุคสมัยนี้เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาในการอ่านมากนัก เราต้องการอะไรที่มันสั้นๆกระชับ แล้วก็ได้ใจความนะ ถ้าคุณชอบแบบนั้นผมว่าอีบุ๊กนี้เหมาะคุณครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของ position size เป็นประเด็นที่ไม่ค่อยมีใครเขียนครับ แต่ผมเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนอยากจะอ่านนะ ไม่ค่อยมีเขียน แต่ไม่ค่อยอยากอ่าน ผมเลยพยายามที่จะเอาประเด็นนี้มาเขียนให้คุณอ่านในแบบที่เรียกว่านักเทรด เขียนให้นักเทรดเข้าใจครับ ไม่ใช่ว่านักวิชาการเขียนให้นักเทรดเข้าใจแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันพูดคนละภาษานะ แต่ว่าเล่มนี้ผมมั่นใจว่าเป็นนักเทรดเขียนให้นักเทรดเข้าใจแบบง่ายๆเลย จะมีทั้งทฤษฎี มีทั้งสรุป มีทั้งคำถามท้ายบทด้วยฮะ เป็นเหมือนแบบฝึกหัดกอไก่กอกาเลย ถ้าคุณเป็นมือใหม่ผมว่าคุณเข้าใจง่าย แต่จะว่าอะไรนะ position size เนี่ยมันมีสองมุมมองด้วยกัน โลกนี้มันมีคนทุกคนแต่ละคนก็จะมีมุมมองที่หลากหลายนะ ซึ่งมันเกิดจากความเชื่อ ความคาดหวัง แล้วก็พื้นเพของประสบการณ์ของการเลี้ยงดูของการเรียนรู้มันนะ position size ในโลกการเทรดมันจะมี2แบบด้วยกันคือ ถ้าเป็นมือใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์นั้น มักจะมองว่า position size ก็คือว่าถ้าคิดถูก ฉันจะได้มากแค่ไหน แต่ถ้าคุณมีประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นนะครับ คุณอยู่รอดได้นานเนี่ย คุณจะมอง position size อีกมุมหนึ่งเลยคือว่า ถ้าคิดผิดนั้น ฉันจะเสียน้อยแค่ไหน เล่มนี้จะเป็นแบบหลังครับ เพราะว่าผมประสบการณ์ 10 ปีละสารภาพนะผมเพิ่งมา get position size เนี่ย เมื่อไม่กี่ปีไม่เองครับ Position size แบบที่ถูกต้องนะแล้วก็ทำให้ ผมมีความนิ่งในเรื่องของทุนมากขึ้นนะ พอตลาดแย่ ก็ draw down ไม่มากครับ พูดตรงนะว่าตลาดแย่เนี่ย ผมก็สู้ไม่ได้ฮะ ตลาดดี ผมก็ยังสู้ไม่ได้เลย <laughs> แต่ตลาดแย่ก็สู้ไม่ได้เหมือนกันมันก็ทำให้ พออยู่รอดยืนหยัดได้ในเส้นทางนี้มาเป็น10 ปีฮะ เล่มเนี้ย มีตอนนึงที่ผมพูดถึงเรื่องของการหยุดพัก ก็ไป สอดคล้องกับคำถามของ ผู้ชมท่านหนึ่งที่เขาไปถาม ที่เพจเซียวบุ๊กเขาถามว่า เนี่ยถ้าตลาดไม่ดีอะนะตลาดมันมีหลายช่วงเนี่ยตลาดได้เงินง่ายเงินยากเนี่ย ถ้าเงินยากเนี่ย จะทำยังไงดี จะหยุดเทรดเลยไหมหรือว่าจะแบ่งเงินซื้อน้อยๆบทนี้มีคำตอบครับ การพักมันจะมี3ระดับด้วยกันนะ แต่ก่อนที่เราจะ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพัก ต้องเข้าใจว่าจากตลาดก่อนว่า ตลาดน่ะ จะมีช่วงเวลาที่เงินง่าย ได้เงินง่าย เทรดได้เงินง่ายหนึ่งนะ ตลาด2คือตลาดที่เทรดแล้วเสียเงินง่าย และ3ตลาดคือตลาดที่ ได้เสีย ถัวกันไปมานี่นะ ช่วงเวลาที่คุณควรเทรดคือตลาดได้เงินง่ายครับ ช่วงเวลาที่ ไม่ควรเทรดเลยก็คือว่าช่วงเวลาที่ตลาด เสียเงินง่าย ส่วนตลาด sideway เนี่ยนะได้บ้างเสียมั่งสลับกันไปเนี่ย ก็จำเป็นต้องเทรดฮะเพราะว่า มันก็จะมีช่วงเวลาที่ ได้เงินง่ายๆอยู่แทรกในนั้นฮะ ดังนั้นเนี่ย การเทรดมันจึงมี3ช่วงเวลาด้วยกัน แต่นะฮะเรื่องนี้นะ กว่าที่คุณจะรู้ว่าช่วงไหนที่ฉันไม่ควรเทรดเลย ช่วงไหนที่ฉันควรเทรดนั้นต้องอาศัยประสบการณ์นะ บอกกันไม่ได้ครับ ท่องจำไม่ได้แต่เรื่องนี้ผมก็พยายามจะบอกคุณนะเนี่ยนะสัญญาณนะว่าเนี่ย แบบไหน ที่ถึงเวลาควรพัก เช่น ชัดเจนมากคือ ถ้าคุณซื้อ breakout ครับแล้วมัน false breakout บ่อยมากเนี่ยอย่างที่ตลาดอเมริกานะที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามานะ หุ้นเปิด gap แบบคึกคักเลยครับแต่ หลังจากเปิด gap ไปไม่นานมันลงมาหมดเลยครับ มาปิด gap แล้วร่วงมาเลยจบรอบเลยเนี่ยครับช่วงเนี้ยพักเลย ควรพักเลย เพราะว่า คุณเข้า breakout แล้ว คุณเสียเงิน ยิ่งพบว่านะแพ้ติดต่อกัน3ไม้ขึ้นไปเนี่ยจัดละฮะโดนละฮะไม่ใช่เวลาที่ควรเทรดแล้วครับ แล้ว เมื่อคุณรู้ว่าเฮ้ยช่วงเวลานี้ควรพักเนี่ยไม่ควรเทรดทำไมครับ1คือ จะมี3เลเวลนะ1คืออะไรครับ ลดขนาดลง เพราะว่า มันก็มีบางตัวครับสมมุตินะ ใน10ตัวก็จะมีสักตัวหนึ่ง2ตัวที่มันยังคงยืนดีและไปต่อเนี่ย การที่คุณแบ่งเงิน ซื้อในขนาดลดลง ก็ช่วยได้นะอย่างเช่น มีเงินทุนอยู่ 100,000 เนี่ย โควต้าละกันโควต้าซื้อตัวหนึ่ง 100,000 นะ ซื้อสัก1,000ซื้อสัก1,000ซื้อสัก10,000เนี่ยโอเค แม็กซิมัมของ การแบ่งไม้ซื้อครั้งต่อไปเนี่ยไม่ควรแสนละแต่สัก10,000สัก 5,000 เนี่ยเป็นการแย่ คุณต้องยอมรับเสมอนะว่าไม่มีใครเก่งกว่าตลาดครับ ถ้าตลาดไม่ให้เงินเนี่ยอย่าเป็นแรมโบ้นะฮะ อย่าเป็นนักสู้ครับอย่าเป็นฮีโร่อย่ามีอีโก้ครับยอมมันฮะยอมมัน ถ้าคุณเพราะว่าคุณยิ่งเทรดยิ่งโดน ยิ่งเทรดยิ่งโดนนะแล้วคุณแก้แค้นนะคุณโดนหนักกว่าเดิมฮะนี่เป็นเรื่องจริงนะดังนั้นเนี่ย ถ้าเพราะว่าคุณเทรดแล้วคุณแพ้ติดต่อกัน ถอยครับ ลดขนาดลงครับ แล้วถ้าลดขนาดแล้วยังโดนนะฮะ ต่อไปครับถือสดเลย ซึ่งพวกนี้นะการที่คุณจะรู้ว่าตอนไหนคุณควรลดขนาดลงเทรดด้วยไม้ที่เล็กลงหรือว่า ควรถือเงินสดอะประสบการณ์จะบอกคุณครับ ผมเองเจอคือว่า ถ้าผมสู้แล้วผมคิดว่า ยิ่งสู้ยิ่งโดนจนท้ออ่ะโดนจนท้ออ่ะผมหยุดเลย ผมปล่อยจอยเลยไม่ไหวละเลิกเทรดเลย ถึงตอนนั้นครับค่อยพัก แบบ ปิดจอเลย อาจจะออกไปท่องเที่ยวทำกิจกรรมอื่นครับนั่นแหละครับแต่มันต้องทำควรเป็นขั้นตอนฮะ เริ่มต้นจากการโดนก่อน โดนจนแบบว่าสู้ไม่ได้แล้วว่ะ โดนปั๊บ ลดขนาดลง ลดขนาดยังสู้ไม่ได้อีก ค่อยถือเงินสดแล้วก็ปิดจอครับ นี่เป็นขั้นตอนง่ายๆของการหยุดพักอย่างมีกลยุทธ์นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันเกี่ยวข้องกับอะไรครับ position size ครับ ซึ่ง position size นั้นมันจะเกี่ยวพันกับอะไรครับกลยุทธ์คุณ สภาพตลาด พวกนี้นะฮะ ขอให้คุณจะรู้ว่ากลยุทธ์คุณนั้น มัน sync กับตลาดหรือเปล่าเนี่ย ประสบการณ์ครับ จึงอย่าแปลกใจทำไม position size จึงเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครเขียน หรือมีคนเขียนแต่เป็นการเขียนแบบ ตำราวิชาการครับ มันเข้าใจยาก ผมจะเป็นคนทลาย เรื่องเนี้ยด้วยการเขียนที่คุณเข้าใจง่ายครับ ผ่านอีบุ๊กเล่มนี้ฮะเคล็ดลึก position size ปั้นพอร์ตเล็กให้เติบใหญ่ยั่งยืน มีอยู่ไม่ถึง100หน้าครับ แต่ผมมั่นใจว่าแต่ละหน้านั้นโห อัดแน่นครับ ด้วยเนื้อหา ด้วยข้อมูลด้วย basic ครับที่ เข้าใจง่าย ท่องจำได้ และอาจจะเป็นเหมือนกับ อะไรนะ ตัวเลขพื้นฐานเนี่ยคุณในการจำนำไปใช้ครับ มีขายแอป Meb Market นะฮะ ที่เดียวนะ แอป Meb Market ลิงก์ก็คลิปนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ